ทีฆีติโกศลชาดก หรือผู้ไม่ทำลายโอวาท ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ประทับอยู่ณพระเชตวัน ทรงปรารภถึงภิกษุเมืองโกสัมพีทะเลาะวิวาทกัน ไม่ปฏิบัติตามโอวาทที่พระองค์ให้ไว้ จึงได้ตรัสทีฆีติโกศลชาดกดังนี้ค่ะ ในอดีตกาลพระเจ้าพรหมทัตผู้เป็นกษัตริย์ของกรุงพาราณสี ได้ศึกชนะและฆ่าพระเจ้าทีฆีติโกศลและพระมเหสี แต่พระองค์นั้นหนีไปได้ แต่พระโอรสนั้นหนีไปได้ ต่อมาทีฆาวุกุมารเติบโตขึ้น จึงได้เข้ามาถวายตัวเป็นทหารคนรับใช้ คนสนิทของพระเจ้าพรหมทัต วันหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตออกประพาสกับทีฆาวุกุมาร แล้วเผลอหลับไป ทีฆาวุกุมารจึงคิดจะฆ่าพระเจ้าพรหมทัต แต่ก็ระลึกถึงโอวาทที่บิดามารดาได้ให้ไว้ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร จึงคิดว่าถึงฆ่าตัวตายก็ไม่ทำลายคำสั่งสอนของบิดามารดา จึงได้บอกความจริงให้กับพระเจ้าพรหมทัตรู้ว่าตนเป็นใคร และไม่คิดประทุษร้ายต่อพระเจ้าพรหมทัตอีกต่อไป พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงได้ให้สัญญาว่าจะไม่ประทุษร้ายต่อทีฆาวุกุมารเช่นกัน ครั้นต่อมาจึงได้พระราชทานพระธิดาและมอบพระราชบัลลังก์ให้กับทีฆาวุกุมารขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ ครั้นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาจบ พระองค์ได้ทรงตรัสว่า พระเจ้าทีฆีติโกศลและพระมเหสี มาเป็นพระบิดาและพระมารดาแห่งเรา ส่วนทีฆาวุกุมารได้มาเป็นเราในชาตินี้เอง คุณธรรมที่นักเรียนได้รับในเรื่องนี้นะคะก็คือ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร และลูกควรยึดมั่นในคำสั่งสอนของพ่อแม่ค่ะ